สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะก็พบกับช่องละออง channel นะคะเย็นนี้เอสก็จะมาสรุปตัวเลขสูตรคำนวณนะคะเพราะว่าเอสก็นำเสนออยู่ที่ห้าสูตรนะคะท่านผู้ชมก็มีแต่สูตรแม่นๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาสรุปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้พิจารณาดูนะคะว่าจะชอบสูตรไหนตัวไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังได้พิจารณาดูนะคะว่าจะเลือกซื้อสูตรไหนนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ก็ งวดที่ผ่านมาแอดก็นำเสนออยู่ที่ห้าสูตรนะคะ ตัวเลขก็เข้าสี่สูตรนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขสูตรคำนวณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยนะคะท่านผู้ชมสูตรแม่นๆจากพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สูตรของท่านก็เข้ามาแล้ว สามสี่ งวดติดนะคะ แล้วก็ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองเก้านะคะ ท่านให้สองเก้าบนแต่ว่าตัวเลขก็ลงล่างนะคะงวดนี้พระอาจารย์กลัวว่าจะพลาดนะคะท่านผู้ชมก็เลยจัดทำแบบชุดรวมบนล่างนะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างเด่นหกรองห้านะคะวิ่งบนล่างเด่นหกรองห้านะคะ คู่เด่นมีเก้าหกหกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ คู่รองจะมีเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดของ งวดนี้ก็คือศูนย์หกหกศูนย์นะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ก็ แอดไลน์มาบอกกับแอดนะคะว่าตัวที่เด่นที่สุดคือตัวเดียวนะคะศูนย์หกหกศูนย์นะคะ แต่ว่าก็สามหางก็เป็นตัวรองนะคะเก้าหกหกเก้า เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะก็รีบ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมแอดก็ซื้อไว้แล้วนะคะเก้าหกสองใบ ศูนย์หกสองใบนะคะ จัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้ก็แม่นมากนะคะก็เลยต้องตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรคำนวณจากปู่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งสูตรของปู่ขอนแก่นก็เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมา สูตรของปู่ก็พลาดนะคะ เพราะว่าปู่ให้มาเก้าหางนะคะ แล้วก็มีสองแปดด้วยนะคะ พลาดไปเม็ดเดียวนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ปู่ก็เลยจัดทำแบบชุดรวมบนล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัดให้เหลือน้อยชุดนะคะ จะได้ซื้อง่ายเล่นง่ายนะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งหกรองแปดนะคะ วิ่งหกรองแปดนะคะ จับคู่ได้มีหกสี่สี่หก หกศูนย์ศูนย์หก หกเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็หกแปดแปดหกนะคะ ตัวเลขของปู่ก็มีแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อเช้าปู่ก็โทรมาใหม่นะคะ บอกว่าปู่ฝันได้เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนปู่ฝันได้นะคะ มีแปดสองสองแปดกับแปดสามสามแปดนะคะ ปู่บอกว่าฝันว่าจับปลาได้สองตัวนะคะ ปู่ก็เลยตีเป็นแปดสองสองแปดนะคะ แล้วก็กันแปดสามสามแปดด้วยนะคะ นี่นะคะ ให้แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าสูตรไหนจะแม่นกว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรต่อไปนะคะ สูตรเลขวิ่งเข้าตลอดจาก เอฟ ซี นะคะ สูตรเลขวิ่งเข้าตลอดจาก เอฟ ซี นะคะ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชม เข้าเลขวิ่งนะคะ มีหนึ่งกับห้านะคะ เข้าหนึ่งกับห้านะคะ งวดนี้คุณพี่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมมีวิ่งบนมีสองมีสี่มีเก้ามีหนึ่งนะคะ ฟันหนักอยู่ที่สี่กับหนึ่งนะคะ ฟันหนักสี่กับหนึ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ เพราะว่าเคยเข้ามาแล้วสามตัวนะคะ เลขวิ่งนะคะ แต่เราไม่ได้จับคู่กันนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดนะคะ แล้วก็จับคู่ได้มีแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แปดสี่สี่แปดนะคะ สามตัวจะมีหนึ่งเก้าสี่ สองแปดสี่ สองสี่เก้านะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็จับ จับเลขวิ่งให้นะคะนี่นะคะ จับตรงจุดนี้นะคะ จับให้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่นะคะ ก็มีหนึ่งมีเก้ามีสี่นะคะ แล้วก็มีสองเก้าสี่นะคะ ตัวที่เด่นที่สุดของสามตัวบนก็มีหนึ่งเก้าสี่กับสองสี่เก้านะคะ แล้วก็วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างมีห้ามีศูนย์มีเก้านี่มีหนึ่งนะคะ ฟันหนักที่ห้าตัวเดียวนะคะ ฟันหนักที่ห้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีสองห้าห้าสองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองสี่สี่สองแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ แล้วก็คุณพี่ก็แถมเลขฝันให้ด้วยนะคะ เลขฝันคุณพี่ฝันได้นะคะ มีสองเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็ตัดเล่นมีเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะสองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าคุณพี่ก็ให้มาแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทางช่องของละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ คุณพี่ก็เลยมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดก็มาสรุปให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรของคุณพี่ สูตรของคุณพี่เข้ามาตลอดนะคะ โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งจะมีสองสี่เก้าหนึ่งนะคะ ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ตรงกับเลขป้าหยัดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมสองสี่สี่สองก็ตรงกับหลายที่มากนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ตามด้วยสูตร ตามด้วยสูตรคำนวณผู้ใจบุญนะคะ สูตรคำนวณผู้ใจบุญนะคะ มาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้สามตัวมีเก้าสี่แปดนะคะสามตัวมีเก้าสี่แปดนะคะ แล้วก็สี่แปดแปดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีสองห้าห้าสองศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็จะตรงกันหลายที่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาสูตรของผู้ใจบุญก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งบนนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบวิ่งก็วิ่งได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสูตรลุงหมายนะคะ สูตรลุงหมายก็เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาเราก็จับคู่ไม่ถูกนะคะ ก็เลยพลาดไปนะคะ เนี่ยนะคะ สูตรลุงหมายให้มาแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ก็ให้วิ่งได้เลยนะคะ วิ่งแปดตัวเดียวนะคะ วิ่งแปดตัวเดียวนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ก็มีแปดมีศูนย์มีเก้า มีหกมีสี่มีสองนะคะ จับลุงก็จับคู่ให้แล้วนะคะจับคู่ได้มีสองหกหกสอง สองสี่สี่สองแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองแปดแปดสองนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็จับคู่เอาเองนะคะเพราะว่า ตัวเลขก็มันจะอยู่ในสามเหลี่ยมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็จะมีตัวที่ถูกตัวที่เข้านะคะแต่ว่าเราก็จับคู่ไม่ถูกกันเองนะคะ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านจับคู่เอาเองนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ หกสี่สี่หกก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะ หกเก้าเก้าหกก็ น่าลุ้นอีกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็จับคู่เอาเองเลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเมื่อเช้าปู่ศรีสะเกษนะคะ เมื่อเช้าปู่เก้าห้าศูนย์จากศรีสะเกษนะคะโทรมาบอกตัวเลขนะคะ ปู่บอกว่างวดนี้ก็ให้ตามต่อนะคะ ก็ให้มาสามตัวมีเจ็ดห้าศูนย์ กับเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ เจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ ตัดเล่นได้มีเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ก็จะชนกันหลายที่มากๆนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขจากปู่ศรีสะเกษนะคะก็ปู่บอกว่าปู่ฝันนะคะ ก็เลยลองดูอีกงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะถ้างวดนี้ไม่เข้าก็ปู่ก็จะ ขอพักก่อนนะคะท่านผู้ชมคะ ปู่กลัวว่าตัวเลขจะมาตัวเก่านะคะคืองวดก่อนปู่ก็ให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะงวดนี้ปู่ก็เลย ให้ห้าศูนย์เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมาในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนสูตรไหนนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าแต่ละสูตรก็แม่นๆกันทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ เพราะว่าในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเรา เล่นอย่างมีสตินะคะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเล่นพอได้ลุ้นก็เพียงพอแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ